เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคมที่ผ่านมา ณ มณฑลพิธี สถานที่ก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้จัดให้มีพิธีเทคอนกรีตเป็นปฐมฤกษ์ ฐานรากสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณ ผ่านช่องทางออนไลน์ระบบซูม และถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ โดยภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานดำเนินการก่อสร้างอุโบสถวัดสายสุวพรรณ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับประธานฝ่ายฆราวาส คือดร.กฤษดาจางใจมน กรรมการผู้จัดการบริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัด อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากผู้แทนองค์กรต่างๆ ผู้มีเกียรติและคณะเจ้าภาพเข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้ ภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในงานคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยพระเดชพระคุณพระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ หิน ปูน ทรายมงคล ลงสู่กระบะผสมคอนกรีตเป็นปฐมฤกษ์ ต่อด้วยประธานฝ่ายฆราวาส คณะเจ้าภาพ และสาธุชน ได้ประกอบพิธีโปรยรัตนชาติ และเทปูนเป็นปฐมฤกษ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญ ซึ่งการสร้างอุโบสถเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ต้องอาศัยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจากพุทธศาสนิกชนร่วมกันสร้าง เพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนา การมีอุโบสถเป็นการบ่งชี้ว่า พระพุทธศาสนาจะปักหลักมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองในอาณาบริเวณนั้น ดังนั้นผู้ที่มีส่วนในการร่วมสร้างอุโบสถจึงได้บุญมาก เพราะอุโบสถมีความสำคัญต่อการประกอบสังฆกรรมต่างๆในพระพุทธศาสนา อาทิการประกอบพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวค่ะ
นะผมและครอบครัวเนี่ยมีความปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญ เทฐานราก ปฐมฤกษ์นะฮะเพื่อสร้างอุโบสถ ของวัดสายสุวพรรณ ที่
ตอนนี้นะคะท่านใดที่
คลองสี่ปทุมธานี
รับของที่ระลึกเสร็จแล้วนะคะก็
รู้สึกมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเพราะการสร้างโบสถ์นั้น
เดี๋ยวเรียนเชิญมาเก็บเกี่ยวบุญพิเศษที่เรียกว่าไวยาวัจมัยขวนขวายในกิจที่เชิญช่วยกันเก็บเก้าอี้นะคะ
เป็น การก่อสร้างที่ทำได้ยากนะครับ และโบสถ์หลังนี้ก็เป็นโบสถ์ที่
โดยเอาผ้าที่คลุมเก้าอี้ออกแล้วก็ซ้อนเก้าอี้ข้างละ
สวยงาม มีขนาดขนาดมีขนาดใหญ่
สิบตัวนะคะ
นะเป็นโบสถ์สองชั้นแล้วก็
วางไว้ที่โคนเสากันได้เลยนะคะทั้งสองฝั่งเก้าอี้ขาวเราก็
เป็นโบสถ์ที่อยากจะช่วยสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา การมีโอกาสที่ได้สร้างโบสถ์เนี่ย
ซ้อนเก็บกันได้เลยนะคะถ้าพบเห็นเศษขยะเราก็เก็บได้
ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด
วัด สายสุวพันธ์นั้นสะอาดสะอ้านเหมาะสมเป็นบุญสถาน
ซึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยทุกข์ยากลำบาก
แห่งการสร้างเสริม
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งทางกายทางใจนะครับการที่เราได้มีโอกาสได้มาสร้างแม้จะยากลำบาก
บุญบารมีนะคะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับคณะเจ้า
ก็ จะเป็นการสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ ก็ก็จึงจึงคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยนะมาร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ก็ขอให้ทุกท่านมาช่วยกันนะครับ บทจะได้สำเร็จโดยเร็วนะครับ อายุของพระพุทธศาสนาก็อยู่ที่มือของพวกเรานะครับ
วันนี้มาพร้อมกับพี่น้องชาวตลาดรังสิตทุกท่านค่ะวันนี้มาร่วมทำบุญกับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ด้วยความที่ศรัทธาในตัวท่านแล้วก็ด้วยที่เราเข้าไปกราบท่านบ่อยๆท่านก็เล่าให้ฟังถึงความคืบหน้าแล้วก็ความยากลำบากทุกอย่างเมื่อวันก่อนค่ะสองวันที่เข้าไปค่ะยังยังไม่ได้คิดเลยว่าจะมาทำบุญที่นี่แต่ท่านก็ปรารภขึ้นมาถึงความยากลำบากวันนี้ก็ได้พาพวกพี่น้องชาวตลาดรังสิตมาร่วมทำบุญกันก็รวมทั้งหมดได้สามแสนประมาณสามแสนกว่าบาทก็รู้สึกปิติ ที่ได้ร่วมบุญยิ่งใหญ่ครั้งนี้เรามาทำบุญแล้วสร้างพลังบุญให้เกิดพลังใจกับตัวเองแล้วกลับไปสู้กับธุรกิจของตัวเองที่ที่ที่อาอาทำอยู่นะคะอาไม่ไออาไม่ท้อเอาเอาเอากำลังใจจากบุญแล้วกลับหันหลังกลับไปช่วยธุรกิจที่บ้านแล้วก็บอกทุกคนว่าให้ทำแบบนี้ถ้าเกิดเรามัวแต่ท้อท้อก็มันมันยิ่งท้อมันยิ่งแย่เอ่อมีความรู้สึกว่า มันอ่อนแอแต่พอเราลุกขึ้นมาทำบุญแล้วเอาว่าแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ทำให้บุญตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ด้วยแล้วคนรุ่นหลังอ่ะจะได้พึ่งพึ่งใบบุญของพวกเราที่เราได้ทำตรงนี้